ใครที่ใช้รถ TESLA พลาดไม่ได้ครับ กับชุดลำโพงที่ดีที่สุดในประเทศครับ สวัสดีครับ ผม Willy Mirage ครับ ใครที่ใช้รถ TESLA พลาดไม่ได้ครับ กับชุดลำโพงที่ดีที่สุดในประเทศครับ ชุดลำโพงตรงรุ่น ESATTO ครับ เป็นชุดลำโพงตรงรุ่นสำหรับรถ TESLA โดยตรงครับ เป็นเทคโนโลยีแบบ PlugNPlay ทั้งหมดครับ เราจะทำการติดตั้งเข้าช่องเดิมครับ สินค้าค่ายแบรนด์ดังยอดขายอันดับหนึ่งจาก ITALY ครับ โดยเฉพาะคันนี้ครับ เราจะทำการเปลี่ยนเป็นตู้ sub ขนาด สิบ นิ้วครับ เป็นตู้สำเร็จเลยครับ ติดตั้งแทนช่องเดิมทั้งหมดครับ งานติดตั้งจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมมันเลยครับ สักครู่เดียว ครับวูฟเฟอร์ที่ประตูบานหน้าครับลำโพงของ ESATTO ครับ จะเป็นวูฟเฟอร์ขนาด แปด นิ้วครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ มาพร้อม cover ฐานที่เป็นพลาสติกอย่างดีเลยครับ เข้าช่องเดิมนะครับ และจะเป็นลักษณะเป็น plug and play ด้วยครับ ในส่วนของวูฟเฟอร์ตรงกลางตรงนี้ครับเนี่ยฮะ วูฟเฟอร์ขอบโดนัทใหญ่ๆนะครับเนี่ยฮะดูเสียงครับ ดูเทียบกับลำโพงเดิมของ TESLA ครับเนี่ยฮะ วูฟเฟอร์ขอบยางจะเป็นขนาดเล็กครับ เนี่ยให้เสียงแตกต่างกันเลยครับ ดูโครงสร้างแม่เหล็กครับแม่เหล็กเล็กนิดเดียวครับโครงสร้างเป็นพลาสติกธรรมดาครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับในส่วนของเสียงกลาง mid-range ของ ESATTO ครับนี่ครับ ลำโพงครับวูฟเฟอร์ขอบใหญ่เลยครับนี่ครับขอบโดนัทใหญ่มากครับ และโครงสร้างแม่เหล็กครับ แม่เหล็กเป็น neodymium magnet ครับงานดูพรีเมียมมากๆครับ ดูเทียบกับลำโพงเก่าของเขาครับนี่ครับน้ำหนักเบาๆครับขอบโดนัทเล็กครับ แม่เหล็กเล็กนิดเดียวเองครับ ดูครับดูแตกต่างกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับที่ตัวลำโพงครับก็จะเป็นเทคโนโลยีแบบ plug and play ทั้งหมดครับเสียบกึบกับเลยครับ plug and play ครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับลำโพง center และ surround ก็ติดตั้งเข้าที่เรียบร้อยครับติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับงานเนี้ยบนี้สวยงามครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับลำโพงหลัง ESATTO ก็ติดตั้งเข้าที่เรียบร้อยครับติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับเรียบร้อยสวยงามครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับและไฮไลท์ของเราครับ sub จริง สิบ นิ้ว ESATTO ครับเป็น sub ตรงรุ่น TESLA เลยครับมีขนาดใหญ่ถึง สิบ นิ้วครับมาพร้อม body ตู้สำเร็จรูปเลยครับเป็นตู้สูตรนำเข้าจาก ITALY ครับ ดูเทียบกับ sub เดิมของรถครับนี่ครับเป็น sub size ขนาด แปด นิ้วครับเล็กนิดเดียวครับ เราจะทำการเปลี่ยนแทนช่องเดิมทั้งหมดครับ sub ตรงรุ่นครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับและ sub สิบ นิ้ว ESATTO ก็ติดตั้งเข้าที่เรียบร้อยครับติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับงานเนี้ยบนิ่งสวยงามเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ โอเคครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผมชุดลำโพงตรงรุ่น ESATTO ในรถ TESLA คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ
Why do we lose so many tears? Oh, so you go again when the leading man appears. Always the same thing. Can't you see we got everything going on and on and on? Every time you go away, you take a piece of me with you. Every time you go away,
โอเคครับท่านที่สนใจสินค้าคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
It's a